ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสูสมาเนรทั้งหลายสวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์2,527ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี แต่แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลาคาญร,ร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ เพรเวลานี้ดีงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ <c oughs> <c oughs> เวลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงนํำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมาเลอะ,ะ,ะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปกิเลสจะนทรขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนาเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำแล้วพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุัธภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจา้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอานนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเร่งงานแน่แต่แตว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษาเมื่ PF อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประรุ ทรงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคุเดรถีวันนี้พาะอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนี่ในเรื่องภายในจะสุ่มสี่สุมหพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมาฐานได้แล้วไปดูเสียบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเ <c oughs> นื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงที่ทรงตัดพระธรรมทสนานี้ว่ามัตตาสุขะริจาขคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว,ว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไัยสรีซึ่งมีอาาจาักติดต่อกับเมืองเมืองของกร,ก,รกรุงราชครห์มหานครเวลานั้นเมืองไัยสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เกิดโรคคนก็อด โรคก,ก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสารีกับเมืองราชครห์นี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนหน้าดูอย่างพวกเราเราผมไปมันแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก,ก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอาหิวาตกะโรคก,ก็ามาเมื่ออาหิาหวาตกรโรคนี้เขาบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาเป็นอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะ คำว่าไอฮิวาแตกระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมพิษไมงโง,ง,งูจะนั้นคนได้เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่นการแพร่ก,ก็ดีแต่เน้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะต,ตายก็ตายเกลื่อนกระดาด เมื่อฮิวารตกโรคมาตายกเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปดในหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งม,มันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบา,ารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดตัางตั้ต่การที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอร่าชกายที่แปดกเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกว่าดีแสนดีจึงประชุมอํามายข้าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบสวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทําดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารนี่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรากายและภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กระทุนในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะพรงจึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นั่งหกผู้เดิร์ธีก็บอกกูว่าถ้าไปนําอาจารย์ทั้งหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอระบาขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปันบ้านหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาโจนที่จะเข้าบรรษาขั้นหมายความึุกปีที่สองวันรู้อาไปเสกสัมมามิฏฐิยานเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเกณฑแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บปัญจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมาันนานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินทีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันก็มานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ ึกายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤิษวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้ดยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรมานเข้ามากรงราชคฤห่ปเป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูนดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประโสดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โครคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจำใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าริชวีองค์นี้กับลูกชายของบริหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคฤห์มหานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พร,ระเจ้าพิมพิสารประวาย มีควาก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากามทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นไอ้โรคตายตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เลยครับอย่าประมาจจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกับผมผมเองก็ไปรุกสิธิ์พระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยนะพระพุทธเจ้าจะทรงเสดเดไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้เครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยี่ยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าโชวีก็ลูกชายของรุิๅหิเขาไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมจาให้พระทรงพระประมาศรสันดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นนี่ไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปเะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขโปรกหายเริ่มหายไป และก็บริการีนสองท่าระฟันแดงวตัตบรรทิทัสนารัตนสูตรคือยานีเภพูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคึ้นหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็ดไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจือเลี้ยวไหลไม่นินทาชาวบ้านแล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกเมืองไพยสรีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ จะว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระเจ้าทรงทราบดิยมยน่ายพุธตยานก็ทรงรับวาตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภัยสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพเจ้าก็ทรงตัดว่าไปัตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่ะเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันือสิบวันก,กว่าๆจะเข้าบรรษาพระเจ้าพิมพิสารนี่กล่าวถูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพระเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากรมดาพระสงค์500รอรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลย5โยชน์แล้วก็จัดดอกไม้5สีโรยปลายในิศทางสงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธจเจ้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้สเสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นเมื่อพระธเจ้าสเสด็จจิงเอารม่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสงฆ์ห้ารูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกัญญาประประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มาก500องค์เรือเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิมุศนไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปเที่เดินตามเรือไปมือพนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโยช์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งโน้นก็ไม่กันเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าเิ็มิสารทำอย่างนั้นพระราชาเมืองไพศาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ำแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถน้นจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าไปสพิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มแลัดตังบพระร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนีร่มหนึ่งชั้นทาให้เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโน้นขึ้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบางบางหวงว์บางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้าําคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวกซากศพตั้งหยเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแมน่น้ําคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็แล้มาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับแรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิจิตมารสมเด็จเข้าไปในเขตเมืองไพรซาลี เข้ามาในเขตพระรัชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วก็ทรงเรียกพระอนุนว่าน,นันทะดูก่อน,อนุนจูมานีเธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบๆเขตของเมืองไพรซาลีทั้งสี่ทิศ ้านนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบาตรขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วอาบาตรข้าพเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทําน้ำมนต์วิธีทําน้ำมนต์พระนนคือหนึ่งอรัธนาบาร,รมีขอาพเจ้าสามสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปปบาร,รมีสิบทัศ ปรมตถบรมีสิทธัสนั่นก็มหาความดีของพระพุทธเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการนั่นก็จริยาสามประการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตถฐจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธตาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรุมมรคลและอาราธนาความดีเขาองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ด้วยขันในพบที่สุดหรือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจา้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนเปลี่ยนทังหปี ต่อมาความดีข้าพระองค์บาร,รมีช่วยเหตุสำนักมารตลอดที่อรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติญาณเหนือบันลังพระโผเป็นพระพุทธจเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวิคีาหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อาัตนาโลโุตระโลกุตระธรรมเก้าประก,การคือมรซีพผลซีนิพานหนึ่ง ได้ก่โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนหัตตมักพระโสดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอ,อนาคามิผลอนหัตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบร,รมีทั้งหมดเจ็จพระนรนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริ์คือสวดญาณีตะผูตาฮนเะรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากระสูดรัตนสูตรยานีตะภูาตานิสมาขาตานิวายาเถาท่านรู้ท่านบอกว่าเมื่อพระนนท์ใช้ศัพท์คําว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นตน้นเป็นน้ำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้ําไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมนะธนมนบทนี้นะก็สาดน้ำขึ้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบงบนตกลงมาตกลงก็ะมมก็ะม่งเขาอมนุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมแด่การกลา่าวเรียคาถาว่ายานีทพูตานิเป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวก็ว่า เท,ทิดเธอชดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะท่านบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันเบเทระกาวแล้วบรรดาอามนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมน่น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยื่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าดวงเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบัางประตูนี้ถ้าที่มีประตู แล้บอกบรรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอนมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมันได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเหม็มนาครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธอาฏนำสเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาะเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวลนหมดแล้วที่จะบหมดเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขขงองค์สมเดม็จไปจอมไตรมีผลมากอารบันดาเพื่อนพิสุทธ์สมเด็จนางหลเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสด์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุนผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุ์สัมภรณนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี